สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าวันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆชมสิ่งสวยๆงามๆดีกว่านะ มาดู ต้นไม้ที่ตลาดไท ต้นไม้ที่ตลาดไทเนี่ยเขาก็อยู่ด้านในเลยนะครับ จนใกล้ๆกับอู่รถเมล์ ก็มีต้นไม้หลายอย่างนะครับมีมากมายแล้วก็อุปกรณ์ประดับต่างๆสำหรับทำเกี่ยวกับ อาจจะเป็นกระถางมีปุ๋ย แล้วก็ พวกของตกแต่งนะครับ เป็นอย่างนี้เป็นรูปตุ๊กตา แล้วก็มีน้ำตก หรือว่าทำเป็นน้ำตกสำเร็จรูปไว้จำหน่าย เวลาเข้าไปเนี่ยเขาจะเป็น ช่องๆนะครับหรือเป็นล็อกๆนะเป็นล็อกทางเดิน นะครับตรงนี้ ก็มีเยอะเลยนะ อันนี้ก็เป็นแคคตัส ไม้ดอกไม้ประดับนะครับมีทุกอย่างเลยอุปกรณ์ไปที่เดียวนะครับได้ครบ เราต้องการต้นไม้มาปลูกนะอาจจะเป็น ต้นไม้แบบต้องการแสง มากๆหรือแสงน้อยๆที่จะเหมาะกับเนื้อที่ที่บ้านของเราครับบางทีเราอาจจะอยู่เป็นคอนโดนะ หรือบางคนอาจจะอยู่บ้านเป็นสวนนะครับบางทีต้นไม้หรือดอกไม้เนี่ยก็ นำมาปลูกเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีเรา มีสถานที่เนี่ยไม่เหมาะสมกับมันบางชนิดมันก็ตายนะครับ เราก็ไปดูเนี่ยจุดที่มันมีต้นไม้ดอกไม้เยอะๆเงี้ยเพื่อที่จะเลือกนะครับ นำ ต้นไม้หรือ ไม้ดอกนะครับไม้ผลต่างๆเนี่ย นำมาเลี้ยง ก็มีหลายท่านชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้ ในคลิปนี้นะครับก็มาเดินดูกัน ก็มีจำนวนมากแต่ว่าผมจะ พาเพื่อนๆไปดูในส่วนหนึ่งนะครับ ที่ตลาดต้นไม้ตลาดไท แคคตัสก็มีทั้งต้นเล็กๆนะแล้วก็ต้นใหญ่ๆนะครับ แบบวางบนโต๊ะเล็กๆได้จนถึงขนาดใหญ่ ไม้ต่างๆพวกพืชนะครับ พวกพืช ฝรั่งกิมจู พวกพืชที่เป็นดอกนะครับหรือว่า ไม้ประดับนะไม้ประดับทั่วไปพวกว่านอะไรก็มีทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็มีนะมีมะยมมะม่วง นี่ก็ติดป้ายบอกไว้นะครับ ไม้ดอกที่คนนิยมนะก็มีบางทีก็มีเบญจมาศกุหลาบนะโป๊ยเซียน ชวนชมนะครับ พวกมะลินะดาวเรืองหงอนไก่ต้นผีเสื้อบานชื่น ก็มาหาได้เลยนะครับ
กุหลาบเชียงใหม่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีเราก็ได้ ไอเดีย นะครับว่าประมาณนี้เอาไปวางตรงไหนนะ จากการที่เขา บางทีเขาก็ ใส่ภาชนะพวกกระถางต่างๆไปแล้วเนี่ยเราก็ไปมองว่าเราจะ วางหรือเราจะแขวนดี ตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็มี แคคตัสนะครับ ก็เป็น ต้นไม้ที่ได้รับความนิยม
คืออารมณ์แบบนี้ อ๋อมาแล้วก็ตัดแต่งแบบเป็นนั้นนะ
ไม่อันนี้จะเป็นไม้มงคลที่ไม่ต้องตัดแต่ง
อ๋อเหรอครับ
เราก็เลือกตามความเหมาะสมได้บางทีเราก็ไม่มีเวลานะครับเราก็ต้องไปเลือกต้นไม้ที่มัน คล้ายๆว่าดูแลรักษาง่ายคือไม่ต้องไปดูแลบ่อยๆ ก็มีนะครับที่นี่ก็มีนะ ต้นไม้บางต้นเนี่ยก็ อาจจะไม่แทบจะไม่ต้องรดน้ำทุกวัน ก็มีต้นไม้นะครับบางต้นก็อยู่ตามรั้วนะอยู่ตามรั้วดีนะครับเป็นพุ่มสวย ก็มีพวกเฟื่องฟ้าอะไรพวกนี้นะ ผมก็เคยมีนะโอ้โหมันแตกหน้าดูเลยฮะ แตกจนบางทีก็เยอะไปนะก็ต้องคอยตัดออกบ่อยๆ ที่นี่มีเยอะฮะมีต้นไม้เยอะให้เราเลือกนะ พวก พืชที่ เป็นพืชผักสวนครัวก็มีนะพวกพริก นะครับพริกมะกรูดมะนาว สำหรับท่านที่ชอบต้นไม้ดอกไม้นะบางทีเดิน ดูไปเรื่อยๆนะครับก็มีความสุขนะ บางท่านก็ไปเกือบทุกอาทิตย์ ก็เดินดูต้นไม้แล้วก็ มองหา อาจจะมีบางต้นที่สนใจนะครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปซื้อต้นไม้แบบไหนหรอกบางทีไปเห็นก็ถูกใจ นะครับเพราะว่ามีให้เลือกมากมายแล้วก็สามารถที่จะ นำกลับมาได้ ผมก็ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ ดูช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ได้เห็น หลายๆมุมนะครับในคลิปวิดีโอได้เห็นหลายๆอย่าง ที่มีอยู่นะครับเผื่อจะ ได้เป็นประโยชน์ เพราะชีวิตคนเรานะครับก็มีหลายๆอย่างที่เราต้องการ มีหลายๆอย่างที่เราอยากรู้ ส่วนใหญ่ก็จะทำคลิปให้ดู ในแนวแบบเพลินๆนะครับ ดูเพลินหรือบางเรื่องเนี่ยก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ตรงนี้ก็เป็นบัว สำหรับท่านที่มีบ่อนะบ่อปลาอะไรพวกนี้ นะครับก็สามารถจะนำบัวไปเลี้ยงได้ เวลาเราไม่ทราบเนี่ยนะบางที จะทำยังไงนะมัน บัวมัน ลงไปทำไมน้ำขุ่นหรือปลามันมาทำให้น้ำขุ่นอะไรกันแน่เนี่ยทีก็ปรึกษานะครับปรึกษา คนขายนะครับ ก็ได้ความรู้มา แต่ละอย่างเนี่ยบางทีเราไม่ทราบแล้วก็ต้องสอบถามดูนะครับคนขายก็จะบอกนะ ค่อยๆรู้ไปนะครับว่าต้นไม้แต่ละอย่างเนี่ยมัน มีการดูแลเลี้ยงดูอย่างไร นี่อะไรนะเคราฤาษีหนวดฤาษี อันนี้เป็นอุปกรณ์บางอย่างนะกระถางเนี่ยก็มีรูปร่างแปลกๆนะ จริงๆก็มีจำหน่ายนะครับมีจำหน่ายแล้วก็ดูแบบ ว่ามันแบบนี้มันจะไปทำกับที่ บ้านของเราได้ไหมนะครับตกแต่งแบบนี้นะ นี่ก็เป็นพุ่มเป็นอะไรพวกนี้ บางคนเดินมาดูเนี่ยเพื่อเขาเรียกว่า หาไอเดียเนี่ย เพื่อหาไอเดียเหมือนกันนะครับ จะได้เกิดความคิดว่า จะ นำไปปลูกที่บ้านยังไงให้มันดูสวยงาม นี่ก็เป็นพวกรูปปั้นนะครับก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนี่แหละ ตกแต่งสวน มีทุกอย่างนะครับที่นี่นะบางทีต้นไม้ไปปลูกนะครับหรือไปขยายเนี่ย เขาก็มีดินจำหน่ายนะที่นี่มีดินมีปุ๋ยพร้อม ตรงนี้ก็เป็นนะครับอุปกรณ์ ตกแต่งสวน สำหรับคนที่มีเนื้อที่นะครับเอาไปวางเอาม้าไปวาง มีพญานาค ก็มาเลือกนะครับมาเลือกดูนะว่า ชอบแบบไหนนะครับอะไรที่มันเหมาะสม ดูนะครับมีหลายร้านนะครับพวกรูปปั้นพวกนี้นะครับตกแต่งสวนเนี่ยมีเยอะเลย มีให้ท่านเลือกจนถูกใจแล้วครับ ร้านนี้ค่อนข้างจะเยอะนะฮะแล้วก็เป็นร้านใหญ่มากเลย นะครับอันนี้ก็เป็นชุดพวกน้ำตก สวยงามนะครับ ก็ไปวางได้เลยนะ มาดูนะครับมีหลายอย่างนะ ต้นไม้หลายชนิดนะครับนี่ผ่านไปเขาฤาษี เรามีโป๊ยเซียนนะครับโป๊ยเซียนชบา พวกเฟิร์น ชอบแบบไหนนะครับไปเลือกเนี่ยมีแน่นอนนะครับที่ตลาดไทเนี่ย ต้นไม้ที่ปลูก นะครับอาจจะปลูกริมรั้วนะปลูก เป็นคล้ายๆแนวรั้วบ้าน หรือไว้แขวน กล้วยไม้ก็มีนะครับ มะพร้าวกะทิมะยม กล้วยหอมเนี่ย มีทุกอย่างเลยสังเกตดู ไม้ดอกไม้ผลมีทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นพวกปุ๋ยนะครับพวกดิน มีเยอะจริงๆนะครับที่ ตลาดต้นไม้ตลาดไทนะครับ เข้าไปเลือกซื้อได้นะเข้าไปเลือกซื้อหรือไปเดินดู เขาก็เปิดทุกวัน นะครับเปิดบริการทุกวัน ก็ไป หาซื้อนะครับต้นไม้นะอุปกรณ์ต่างๆ ปุ๋ยหรือว่าดิน นะครับก็นำมาฝากเพื่อนๆนะสำหรับ ความสวยงามนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบ กับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ